เรื่องนี้ก็สยดสยองเหลือเกินค่ะนี่โรงงานพลุระเบิดสังเวยสี่ศพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะรายงานเบื้องต้นเนี่ยนะว่ามีผู้เสียชีวิตสี่ศพแต่ว่าเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเนี้ยมีรายงานเพิ่มเติมออกมาแล้วล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งศพนะคะ
อืม ครับ โอ้โฮ
เป็นห้าศพแล้วก็รายที่ห้าเนี้ยเป็นเด็กอายุหกขวบอะค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าสภาพเมื่อวานตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยมันสยดสยองมากเพราะว่าเศษชิ้นส่วนของมนุษย์อ่ะ
อืม
คือฉีกเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็อยู่ตามจุดต่างๆกระจายเกลื่อนอยู่บนต้นมนต้นไม้นี่ค่ะตำรวจสภ.สากเหล็กที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่าบ้านที่เปิดเป็นโรงงานผลิตพลุดอกไม้ไฟในพื้นที่บ้านหัวทศที่ตำบลหนองย่าไซอำเภอสากเหล็กเนี่ยมันระเบิดทีนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยนะคะก็ต้องมีการประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลสากเหล็กแล้วก็ใกล้เคียงไปกันแบบรถดับเพลิงสิบคันน่ะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคุณผู้ชมถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นี่ค่ะ แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกว่าผู้เสียชีวิตสี่ศพเนี่ยทั้งหมดเป็นคนงานชายที่ถูกจ้างให้มาทำพลุมีสามคนที่เป็นคนงานนะคะมีนายเกรียงไกรเท้าเจริญนายประดิษฐ์มีคำแล้วก็นายสมทรงสุทธิชังรวมถึงอีกหนึ่งคนเป็นลูกชายเจ้าของโรงงานชื่อว่านายศิวกรพรหมวิเศษทีนี้แม่ของเจ้าของโรงงานอายุแปดสิบเอ็ดปีเนี่ยสูญหายไปก็อยู่ระหว่างการตามหาทีนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมันแรงระเบิดมันดังไกลมากนะคุณทัศนัย
ครับ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ห่างไปเขาบอกว่าเสียงระเบิดเนี่ยมันดังไกลไปเป็นสิบกิโลเลยแล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บที่อยู่บ้านใกล้ๆเนี่ยสองรายก็คือนางป้อมกับเด็กชายอธิวัฒน์พวงมาลา รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพิจิตรนะคะแล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยโอ้โหอีกหกหลังเสียหายค่ะแล้วก็จากการสอบสวนจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะเป็นบ้านของนายทวีศักดิ์พรหมวิเศษซึ่งเสียชีวิตมาหลายปีแล้วแล้วนายประเสริฐพรหมวิเศษเป็นน้องชายเนี่ยเอาบ้านหลังนี้มาเป็นโรงงานทำพลุแบบลูกบอล ทำมาได้สักประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วมีลูกจ้างอยู่สามคนซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุอย่างที่บอกค่ะว่าลูกจ้างเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะคะ โดยผู้ว่าค่ะผู้ว่ารังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุผู้ว่าบอกว่าก็ได้รับทราบได้รับแจ้งจากตำรวจนะว่าบ้านหลังนี้จริงๆอ่ะคือเป็นบ้านร้างแล้วมีคนลักลอบ มาประกอบพลุสำหรับไล่สัตว์คือเป็นพลุไล่นกอะค่ะคุณผู้ชมคือเขามีความรู้ความสามารถในการทำพลุไล่นกพลุไล่นกแบบลูกบอลเนี่ยนะคะก็เลยมาสืบทอดกิจการต่อก็ทำมาประมาณแบบ สี่ถึงห้า เดือนไม่ได้ขออนุญาตด้วยทีนี้ผู้ว่าก็เลยสั่งการให้นายอำเภอเนี่ยต้องเร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าบ้านเนี่ยบางคนนะบ้านพังทั้งหลังเลยก็จะต้องมีการจัดหาที่พักให้ชั่วคราวด้วยแล้วก็จะต้องให้ตำรวจเนี่ยเร่งตรวจสอบหาคนที่ลักลอบเข้ามาประกอบโรงงานเนี่ยเอาบ้านทำมาเป็นโรงงานพลุเนี่ย
อืม
ว่าคนนี้เขาเป็นใคร
ใช่ครับเพราะว่าทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่รู้อิโหนอิเหน่เนาะมาโดนเดือดร้อนระเบิดตามไปด้วย
อืม ใช่ ค่ะ
นะฮะล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะฮะที่ประจำที่พิจิตรเนี่ยรายงานบอกว่าเด็กชายอธิวัฒน์พวงมาลานะฮะอายุสองขวบหกเดือนคุณผู้ชมตัวนิดเดียวบาดเจ็บตอนแรกเนี่ยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลล่าสุดเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาตีหนึ่งที่ผ่านมานะฮะคือเด็กชายอธิวัฒน์เนี่ยเป็นหลานของนางป้อมซึ่งบ้านอยู่ติดกันกับบ้านที่เป็นต้นเหตุนี่แหละครับ
ใช่เพราะว่าน้องอธิวัฒน์รวมถึงนางป้อมเนี่ยก็คือได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนอยู่โรงพยาบาลทั้งสองคน
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ฮะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของนายสมบัตินครคงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนให้ข้อมูลมานะฮะไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เด็ก ที่อยู่บ้านใกล้เคียง ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งราย
อ๋อเป็นห้ารายแล้วใช่ไหม
เป็นห้ารายแล้วครับตอนนี้
อืมอืม
เบื้องต้นที่รับทราบมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามสามรายด้วยกัน
อ๋อครับครับ
ที่เบื้องต้นที่ได้รับรายงานนะครับ
เด็กชื่ออะไรฮะที่ตาย
ก็ยังไม่ทราบชื่อครับเพิ่งเป็นเด็ก
อ๋อครับ ครับ
ในนอกพื้นที่
อืมเด็กอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกขวบครับ
อ๋อครับบบ้านไหนฮะบ้าน
นี่ครับ เนี่ยหลังหลังติดกัน
อ๋อหลังหลังติดหลังติดหลังติดกันเนี่ย
ครับหลังติดกัน
ทีนี้คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเช้านี้หน่อยนะคะหน่วย อี โอ ดี จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็มีการเข้าไปตรวจสอบในบ้านที่เกิดเหตุเพิ่มเติมจะเก็บหาหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมด้วยส่วนตำรวจค่ะกำลังตามตัวนายประเสริฐพรหมวิเศษอายุ สี่สิบแปด ปีที่เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของโรงงานลักลอบทำพลุระเบิดเนี่ยนะคะเพราะว่าใช้ใช้บ้านหลังนี้มาเป็นโรงงานในการประกอบวัตถุระเบิดขนาดเล็กหรือว่าบอลไล่นกต้องเอาตัวมาดำเนินคดีหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเขาหลบหนีไปทีนี้จุดนี้โรงงานแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก่อนหน้านี้คุณทัศนัยเคยเกิดเหตุระเบิดมาแล้วเหมือนกันนะ
ครับ อ๋อ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เคยเกิดเหตุระเบิดมาแล้วเนี่ยก็มีการลักลอบกันจนมารอบนี้อีกอะค่ะปี หกสี่ แล้วก็มาเกิดเหตุระเบิดเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพนะคะ
โรงงานผลิตระเบิดไล่นกแล้วพอมันระเบิดทั้งโรงงานนี่มันคือคลังแสงย่อมๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
บึ้มเลยนะ